ฝนอย่าเดินเขย่งฝน อะไรนะ ยังไม่เปิดร้านอีกเหรอฮะ อ่ะ เข้าใต้โต๊ะเลยเหรอ เด็กใต้โต๊ะ กูดีๆ ยุงเยอะนะ ไล่ยุงหน่อยลูก ค่ะ เป็นหมู เปรี้ยวกับไม่เปรี้ยว ขอบคุณค่ะ ห้าไม้นะคะ 10 ไม้แถมหนึ่งไม้นะคะเจ๊
ฮะ
10 แถมหนึ่งค่ะ
อ๋อ กี่ไม้แล้ว
อันนี้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าค่ะ
เก้า โอเค
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำขิงจังเลย กดเรียกลูกค้าแม่หน่อย
หมูปิ้งไหมคะ
เอาหมูปิ้งร้อนๆ ไหมคะ
หมูปิ้งไหมคะ